สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยสถานะล่าสุดกับครูอ้วน ชาวเน็ตต่างพากันเฮลั่น อาจารย์เชน เผยสถานะล่าสุดกับครูอ้วน เรียกได้ว่าเปิดทางให้คู่จิ้นทุกคู่ในวงการกันเลยทีเดียว กับคู่นี้ อาจารย์เชน จตุพล ชมพูนิช และครูอ้วน มณีนุช ล่าสุดควงคู่เผยความเป็นจริงในใจทั้งหมดในรายการคุยแซ่บโชว์ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในสถานะอะไรกันแน่ รู้สึกยังไงที่ไปเรียนกับครูอ้วนแล้วได้ใกล้ชิดกัน คิดว่าคนนี้คือผู้หญิงในสเปคเลยใช่ไหม อาจารย์เชนตอบว่าตอนนั้นยังเป็นแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์ แต่ว่าการที่ลูกศิษย์จะหลงรักอาจารย์ มันไม่ใช่เรื่องแปลก ครูเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันนานมาแล้ว เขายังมองโลกไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ผมมีใจมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่เราสนิทสนมกัน เจอตัวกันจริงๆ ตั้งแต่อยู่ในรายการไปคอมเมนต์ด้วยกัน ฝ่ายหญิงมีอะไรจะนำเสนอบ้างไหม ครูอ้วนตอบว่า ความเป็นคู่จิ้น อ้วนตกใจมากกับวันหนึ่งที่สื่อเอาไปลง แล้วจับคู่เรา ซึ่งเราก็ตกใจ คือไม่เข้าใจว่าคำว่าจิ้นแปลว่าอะไร จนกระทั่งได้รู้ว่ามันเป็นการที่เอามาจากคำว่า Imagine คิดกันไป ฝันกันไป ตามความสุขของแฟนคลับ มีความจริงอยู่ในความฝันนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ ครูอ้วนตอบว่า ส่วนตัวของอ้วนใช่ไหม บอกตรงๆเลยว่าแอบวาบหวามอยู่เหมือนกัน ถึงขนาดมีผู้ปกครองโทรหาอ้วนสายตรงว่าให้ระวังผู้ชายคนนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่อ้วนตกใจมาก เพราะว่าเริ่มเชื่อกันจริงถึงระดับผู้ปกครองของนักเรียน ซึ่งก่อนนี้ที่อาจารย์จะเข้ามาในวงการ อาจารย์เคยทำงานอยู่ในองค์กรบางองค์กร ซึ่งเขาบอกว่าครูอ้วนคะ ดิฉันเคยทำงานอยู่ในองค์กรนั้นมาก่อน ครูอ้วนต้องระวังอาจารย์เชนดีๆนะคะ อย่าไปเผลอนะคะครูอ้วน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ